Wake up DP. <laughs> Oh, I like it. WDP. Wake up DP.
สวัสดีครับ ผม JRIROO นะครับ Weak Analog แห่ง Wake Up DP นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นอาจจะไม่กี่คนที่ใช้ Analog ในการเล่นเกม Fighting เกมนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้หลังจากเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นที่เล่นอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ใช้ Analog อยู่ มันจะส่งผลหรือกำแพงมันจะสูงขึ้น หรือการทำอะไรบางอย่างมันจะยากกว่าคนที่ใช้ Direction Pad หรือ D-pad นะครับ ค่อนข้างต้องใช้ความอดทนและความพยายามมากกว่า D-pad ปกติค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาปรับพื้นฐานหรือว่าเรียนรู้กันสักนิดนึงทำไมผมถึงโชว์หน้าจอนี้นะครับ มันเป็น Layout หรือการอ่านค่า Input Command ในเกม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกับทุกเกมที่เป็น Fighting มันไม่ใช่แค่ว่าเกม Dragon Ball Fighter Z เราจะอ่านค่า Input แบบนี้ แต่จริงๆเป็น Fighting เกมอื่นก็ยังเป็นด้วย การอ่านค่า Input Command เนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ไปตั้งแต่ตัวเลขเนี่ยเป็นการบ่งบอกถึงทิศทางนะครับว่าขยับไปยังไง 1 คือเฉียงซ้ายนะครับ เฉียงซ้ายล่าง 2 คือก้มนะครับ 3 คือเฉียงหน้าล่างนะครับ 4 คือถอยหลัง 5 คือ position เดิมหรือ point เดิม คือเราไม่ได้ขยับอะไร 6 คือการเดินไปข้างหน้านะครับ 7 คือการ back jump ก็คือกระโดดถอยหลัง 8 คือการ jump ตรงๆนะครับ 9 คือกระโดดไปข้างหน้า ถ้าสังเกตดีๆ ตัวเลขพวกนี้มันจะเหมือน numpad บนคีย์บอร์ดของเรา ซึ่งเป็นการบ่งบอกทิศนั่นเอง L คือเบานะครับรองจาก light แล้วก็ M medium นะครับ ก็คือกลาง หรือ H heavy ที่เป็นหนักนะครับ S จะเป็น special นะครับ แล้วก็ A1 มันก็คือ assist ตัวที่ 1 นะครับ หรือ A2 จะเป็น assist ตัวที่ 2 นะครับ อื่นๆที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ double jump Air dash นะครับ ก็คือจะเป็นกระโดดแล้วก็ 66 นะครับ หรือ instant air dash จะเป็นแบบนี้ ก็คือการ dash แบบรวดเร็วนะครับ หรือจะเป็น R1 R1 Dragon Rush ครับ R2 จะเป็น Super Dash ทีนี้เนี่ยเราจบเรื่อง Input Command ตรงนี้ก่อน แล้วเราจะมาเข้าเรื่องการทำโครงสร้างของ Combo ว่าพื้นฐานเนี่ยมันมาเป็นอย่างไรบ้าง ต่อมาเราจะมาพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานในการทำ Combo ของเกม Dragonball ก่อนนะครับ จะมีค่อนข้างชัดเจนอย่างหนึ่งคือ เกมจะมีการไล่ Combo จากเบาไปหนักนะครับ มี step ค่อนข้างตายตัวชัดเจนว่าเฮ้ยต่อยเบากลางหนัก ถ้าคุณต่อยกลางแล้วมาต่อยเบา มันจะไม่ออกนะครับ เรามาเข้าใจตรงนี้ละ ต่อไปเดี๋ยวผมจะใช้ศัพท์แบบ input command แทนแล้วนะ เพื่อจะได้เร็วยิ่งขึ้น เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาพูดกันต่อว่าในกรณีเราสามารถเจาะแบบไหนได้บ้างนะครับ ในกรณีเนี้ยเดี๋ยวผมจะ testing ในการเจาะด้วย 2M 5M ก่อนนะครับ สมมุติเราเจาะด้วย 2M 5M เนี่ย เห็นได้ชัดว่าเราจะสามารถกระโดดขึ้นไปได้ทันที ในเกมเนี่ยเขาจะเรียกว่า jump cancel นะครับ ก็คือมันสามารถออก action ต่อตามได้ทันทีเลย ถ้าในกรณีถ้าเราเจาะด้วย 5M 2M เราจะไม่สามารถกระโดดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำ combo ให้ดูก่อนว่า combo ที่เป็น 2M 5M เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ผมจบ combo เมื่อกี้ไปนะครับ ก็จะมีที่เห็นสังเกตดีๆ ผมจะกด 2H ผมจะกด Super Dash ผมจะกด Double Jump นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ย อนุญาตว่าหลังจากที่ตัวเราเนี่ยลอยจากพื้นเนี่ย เราสามารถกด Double Jump ได้1ครั้ง แล้วก็ Air Dash กับ Double Jump คิดเป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรา Air Dash แล้ว เราจะไม่สามารถ Double Jump ได้ เหมือนกันครับ ถ้าเรา Super Dash แล้ว เราจะไม่สามารถ Super Dash ครั้งที่ 2 ได้จนกว่าเท้าเราจะกลับลงพื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยในช่วงปลายของตัว combo นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ผม combo ตอนจบด้วย LLL เนี่ยมันจะได้ 4,000 กับอีก 5 นะครับ ซึ่งพอเราเปลี่ยน combo โดยตอน step สุดท้ายเนี่ยเราเพิ่มเป็น S236L เนี่ยก็คือเป็นเขตหัวของตัวโกคูนะครับ ได้ damage เพิ่มมา 150 นะครับ ซึ่งจริงๆมันอาจจะดูไม่เยอะ เราอาจจะได้เกรดขึ้นมาอีกแค่นิดเดียว มันเป็นตัวค่อนข้างสำคัญ ถ้าเราจบด้วย combo นี้เนี่ย มันจะเป็นตัวต่อยอดเนี่ยไปอีก combo อื่นอีกเยอะมากๆ combo พวกนี้เนี่ยเราต้องกดให้ชินนะครับ เหมือนที่เขาบอกว่ามันคือ BNB combo เราทำเป็นจนเป็นเรื่องปกติ ทุกคนสามารถทำได้ เราต้องกดแบบเฮ้ย10 ครั้ง 20 ครั้ง ติดทุกรอบ จังหวะสุดท้ายที่เราเป็น S หรือ 236L ต่อเนี่ย มันอาจจะหลุดได้ เพราะฉะนั้นเราต้องกดให้คล่องให้ชิน กดทุกครั้งติดทุกครั้งนะครับ ทีนี้เพิ่มเติมต่อ เมื่อกี้เราเริ่มต้นเจาะด้วย 2M 5M สมมุติเราเจาะด้วยวิธีอื่นล่ะ เช่น เราเจาะด้วย Overhead จะเห็นได้ชัดว่า Combo Damage เนี่ยมันเห็นเลยว่า Damage เราตกลงไปเยอะเลยประมาณ 300 กว่า เหตุผลที่มันลดลงไปอย่างนั้นเนี่ยตัวเกมเนี่ยมีโครงสร้างว่าถ้าเรา start up หรือ start ท่าเนี่ยด้วย L หรือ Overhead อะไรพวกเนี้ยคุณจะโดน scale damage ลดลงไปอีกนะครับ เช่นเนี่ยเดี๋ยวผมเจาะด้วยเป็น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เบาลงไปอีก ยิ่งผมเจาะเริ่มต้นด้วย 2L ยิ่งเบาลงไปอีก เบากว่า Overhead อีก Overhead ว่าเบาแล้ว 2L เบากว่า แต่ ให้เราเข้าใจว่าไม่ว่าเราจะเจาะด้วยวิธีไหนก็ตามเนี่ย เราต้องจบงานให้ได้ สมมุติถ้าเราเป็น Auto L เนี่ย เห็นไหมครับว่าตรงข้าม recover เลยทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะในการบุกด้วย เราจะ Super Dash ตามต่อก็ไม่ได้ เราทำอย่างอื่นไม่ได้เลยศัตรูถอยกระเด็นไปไกลแล้ว คำว่าจบงานเนี่ยก็คือเราทำ sliding knockdown ฝ่ายตรงข้ามได้เพื่อให้เราสามารถบุกต่อ โดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ recover ทันที ต่อมานะครับ หลังจากที่เราเฮ้ยเราเจาะด้วย overhead ได้ เราเจาะด้วย L ได้ หรือเราเจาะด้วย 2M 5M ได้ เกิดเราเจาะด้วย Super Dash เลยล่ะ มันก็จะทำได้เหมือนกัน เห็นได้ชัดว่าผมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้าง combo เลย พอหลังจากเริ่มด้วย Super Dash ปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างเหมือนเดิมเสมอ ผม LLS 236L สมมุติถ้าเฮ้ยเราคล่องแล้วเนี่ย เราอาจจะเพิ่มอีกหน่อย เช่นในเมื่อกี้ที่เรา Super Dash ใช่ไหมครับนะเราก็ใส่ Double Jump เข้ามาเพิ่มได้ ได้ damage ขึ้นมาอีกหน่อยแม้ว่ามันจะน้อยเนี่ย แต่ทำให้เราจบงานฝ่ายตรงข้ามได้ ตรงข้ามมันติด sliding knockdown เราสามารถบุกต่อได้เฮ้ยเราจะปล่อย acid duck ต่อ เราจะรอไป overhead หรืออะไรก็ตามนะครับ สมมุติว่าเปลี่ยนใหม่ ถ้าเราเจาะด้วยขึ้นเต่าล่ะ ที่เป็น 236S นะครับ เราจะเจาะได้แบบไหนบ้าง เราทำไงต่อได้บ้าง สมมติว่าปึ๊บ เหมือนกัน ผม vanish แล้วเนี่ย ผม dash เข้ามา 2M 5M แล้ว 2S นะครับ 2S มันจะเป็นการยิงคีย์บาร์ขึ้นฟ้านะครับ แล้วเราก็ super dash ตาม พอเรา super dash ปุ๊บเนี่ย เหมือนเป๊ะเลย ผมก็ LL 2H แล้วก็ LLS 236L เหมือนเดิมเลย ไม่ได้ต่างจากเดิมแม้แต่น้อย เพราะว่าตัวเนี้ยกลายเป็นว่าเนี่ยคือโครงสร้างพื้นฐาน combo ที่ควรจะทำได้ เพราะว่าถ้าเราทำได้ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้แหละ มันจะเป็นตัวต่อยอดที่ทำให้เราเฮ้ยไป combo แบบอื่นได้ ทีนี้เนี่ยเราจบละในส่วนของเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน combo ที่เป็นเจาะด้วย 2M กับ 5M นะครับ เราเปลี่ยนใหม่ สมมติถ้าเกิดเราเจาะด้วย 5H ล่ะ ที่ผมทำให้ดูเนี่ยก่อนเนี่ย เพราะว่าเห็นได้ชัดว่าหลังจากเรา 5H ปุ๊บ เฮ้ย เรา Super Dash ตาม เราใช้โครงสร้างเดิมเลย LL 2H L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  สิ่งที่ต่างกันคือ มันกลับไม่ได้ sliding knockdown ศัตรู recovery ได้ทันที ตอนที่เราทำ combo แบบ 2H ขึ้นไป ตอนเรา LL มันได้ sliding knockdown แต่พอเราเป็น 5H ทำเหมือนกันเป๊ะเลย มันกลับไม่ได้ sliding knockdown ศัตรู recovery ได้ทันที เป็นจุดต่างกัน ซึ่งในเกมมันจะมี combo หลักๆ แบ่งเป็น 2 ประเภท ก็คือเป็น High Air Combo ซึ่งเรางัดขึ้นด้วย 2H นะครับ กับอีกแบบหนึ่งเป็น Mid Air Combo ที่เรากดด้วย 5H 5H ก็คือตัวเตะตรงนี้ของโกคูซูเปอร์ไซย่านะครับ การที่เราเตะตรงไปปุ๊บเนี่ย ตัวละครเนี่ยมันจะผลักไปด้านหน้าแทนที่เราจะงัดขึ้นฟ้าด้วย 2H ใช่ไหมครับ พอเป็น Mid Air Combo เนี่ย การที่เราจะ sliding ลงพื้นได้ เราต้องจบด้วยท่า Special เท่านั้น ซึ่งในกรณีโกคูซูเปอร์ไซย่ามันก็คือท่าเขี่ยหัวนั่นเอง ก็คือเนี่ยมันเป็น Special ของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ สมมติถ้าผมเจาะด้วย RM 2M 5H เห็นไหมทีนี้เนี่ยเหมือนเดิมแล้ว เป็นเหตุผลเลยว่าโครงสร้างของ combo เนี่ยจึงต้องหัด S236L ทำไม ทีนี้เนี่ยไม่ว่ากรณีไหนเราก็สามารถจบงานให้ศัตรูน็อกดาวน์ลงพื้นเป็น sliding ได้แล้วเห็นไหมเรายังใช้โครงสร้างเดิมเสมอ ผมไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างเดิมเลยแม้แต่น้อยหลังจากที่เรา super dash ไป ผมมีแค่เปลี่ยนโครงสร้างตอนเริ่มต้นอย่างเดียว นิดเดียวจริงๆ ซึ่งตอนแรกเรา 2M 5M เราก็เป็น 5M 2M เหมือนกันสลับกันนิดหน่อย แต่ว่าพอเราเป็น 5M 2M เพราะเรากระโดดขึ้นไปไม่ได้ มันไม่สามารถ jump cancel ขึ้นไปได้ เกมไม่อนุญาตให้ทำ เราก็เลยเป็น 5H แล้ว super dash ไปเลย แต่หลัง super dash เราก็ยังจบด้วย combo เดิมเสมอ ตัวละครเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปหัดตัวละครไหนก็ตาม ถ้าคุณจำโครงสร้างมันได้เนี่ย คุณก็สามารถต่อยอดตัวละครอื่นๆได้ อาจจะต้องหัดบ่อยๆ ทำจนคล่อง ทำจนชิน ต้องกดเป็นจังหวะ ทุกอย่างมีจังหวะของมัน เราอาจจะไม่สามารถกดมั่วได้แน่ๆ เพราะว่าถ้าเรากดมั่วเกมเนี่ย เราจบไม่ได้ เราจบอะไรไม่ได้เลย เราจะไม่สามารถบุกศัตรูต่อได้ ศัตรู recovery กลางอากาศบ้าง ศัตรูทำอย่างอื่นได้บ้าง ศัตรู vanish หนีได้บ้าง อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมอยากจะเพิ่มเพราะว่าผู้เล่นใหม่บางท่าน หรือผู้เล่นปัจจุบันบางคนยังเป็นอยู่นะครับ คือการกด Dragon Rush นะครับ สมมุติว่าปกติเนี่ยถ้าเราไม่กดอะไรเลยเนี่ยมันจะได้ 21 ฮิตนะครับ สมมุติถ้าเรากดค้างไว้เนี่ยได้ damage ที่แรงกว่าเล็กน้อยนะครับ เราได้จนถึง 31 ฮิตนะครับ มีผลกับตัวเกมพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าเสมอว่าเราต้องกดค้างไว้ด้วย เพื่อให้เราได้ max damage ของตัว Dragon Rush ที่สูงสุดนะครับ สุดท้ายเลยในคลิปนี้ผมขอย้ำอีกครั้งว่า ถึงแม้ว่าผมจะเป็นผู้เล่นอนาล็อกก็ตาม ก็ยังอยากจะพูดคำเดิมเหมือนเดิมว่า ถ้าสามารถเปลี่ยนไปใช้ D-pad หรือ Direction Pad ได้ แนะนำให้ปรับตัวและเปลี่ยนก่อนนะครับ เป็นไปได้ เพราะว่าตัวเกม Dragonball ค่อนข้าง sensitive มาก ๆ กับทิศทาง ทิศทางมีผลต่อเกมค่อนข้างเยอะ ซึ่งพอเราเป็นอนาล็อกปุ๊บเนี่ย มันทำให้เรามีโอกาสพลาดได้ ทิศทางมันไม่เป๊ะ มันไม่เหมือน D-pad ที่เรากดเฉียงได้เลย จริง ๆ มันคือเฉียงจริง ๆ แต่อนาล็อกเนี่ย เผลอขึ้นมาหน่อยนึงมันอาจจะกลายเป็นหน้าก็ได้ หรือถ้าเราลงมาเยอะเกินมันอาจจะกลายเป็นล่างก็ได้ อยากให้ปรับมาใช้ D-pad แทนนะครับ จริง ๆ มันเป็นคลิปแรกที่ผมทำแล้วก็ตั้งใจว่าเฮ้ยผมอยากจะทำคลิปนี้เพื่อสอนกับผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นที่เฮ้ยยังกด Auto Combo อยู่หรืออะไรอยู่เนี่ยให้ได้เข้าใจตัว Basic Combo หรือ BNB Combo มากขึ้น ยังไงวันนี้ผม WDPRiROO นะครับ ต้องไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
Wake up DP. <laughs> Oh, I like it. WDP. Wake up DP.